สวัสดีค่ะพี่น้อง Good morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้าบสมองสุบอนจ้าบ่ว่าสิอยู่มุมใดของโลกนี้เนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็สิพาน้องมากินข้าวอาหารเช้านะคะ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง
Morning <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องตอนเช้าๆตอนนี้พี่ก้อยเพิ่นกสิพาบอเป้ไป กินข้าวเช้าจ้ะพี่น้อง ร่วมโต๊ะกับป้าป้ากับคุณแม่เหมือนเดิมจ้ะพี่น้องครับ เอาเนี่ย ยังหมา
จะเป็นมุม มุมแบบว่านัดพบกับผู้บ่าว
แม่นเหรอ
นี่นะพี่น้อง
คือสิหลายเนาะ
แล้วก็จะเป็นพระบัว
เอาพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งแน่ ตอนเช้าเดี๋ยวจะพี่น้องบรรยากาศยามเช้า พี่ก้อยพาไปทานข้าวตอนเช้านี่ก็
บรรยากาศดีดีพี่น้องลมลื่นดีแห้ง ทำเป็น สุ่มเป็นอหย่างที่ของบ้านเฮา อันอยู่บ้านเฮา อยู่บนเฮ็ดบ่ได้ดอกเฮ็ดแนวนี้แม่ว่าเปลืองเนื้อที่
แม่นบ่
ขนาดเฮาสิใส่กระจกใส่กระจกนี่เพิ่นก็ยังว่า
ไม่ขึ้น
อย่าสิเฮ็ดหลายเฮ็ดมันบ่
ไม่ขึ้นไปดูสระไหม
เออผู้เฒ่าบ่มักจังซี่เด้อ ผู้เฒ่ามักอยู่นำทงนำทาอยู่นำต้นไม้ต้นไหลอยู่นะอยู่อยู่นำดินนำหญ้า
อ้าวเฮา
ขนาดไปปูกระเบื้อง ฮะ ขนาดไปปูกระเบื้องให้นั่งแล้วยังด่าเนาะ
<laughs> สวยมากเลย
ถ้าพี่น้องมามากินี
แล้วก็ใจด
โอนสีซ่า
ทั้งสวยทั้งใจดีพี่น้องเอ้ยเอ้ยข่อย โปรโมท คันโซดแท้กะ จีบเพิ่นได้เด้อพี่น้องเอ้ยทั้งซ่องน้องก้อยเรืองแสง <laughs>
โฆษณาอีกแล้ว
อ้าวบางทีขายขาดก็มีเดี๋ยวเนาะ
ขายโลละเท่าไหร่ล่ะ
โอ้ย ขายบ่แพงดอก ขอเพียงแต่จริงใจแล้วก็พอ
อันนี้คือสิบ่บ่แม่นต้นคาเด้อพี่น้องอันนี้เป็นต้นกล้วยไม้ดอกกล้วยไม้ที่มันซีขึ้นตามที่
อันนี้เนาะดอกกล้วยไม้น่ะ
ใช่ค่ะ
โอ
อันนี้มันเป็นต้นที่เขาประดับโรงแรมก็ว่าได้
้
อันผู้บ่เข้าใจคือบาเป้จังซี่ก็สิว่า โรงแรมบักหรูนี่เพิ่นคือปลูกคาว่าสิว่า
อืม
ต้นกล้วย
ว่าเข้าไปพี่น้องเอ้ย ปลากบเป็นที่นี่นะพี่ก้อยแบบเบิ้งนี่
นี่หยังล่ะ
กบนี่นะ กบหรือกังขาหรือเขียดตะปาพี่น้อง
บาเป้คันกบโตใหญ่ปานนี้เฮ็ดจังได๋เขาสิปิ้งกินเบิดนี่นะ
ไปพัดกินครับ
ลูบหัวสามที
เอามัน มันมันมันคือให้จับตัวเนี่ย น้องมันสิโดดคูบเด้อ
พี่น้อง พี่น้องทั้งบ้านอันทรง ผักซี่กับผักบัวมาให้บาวเป้เด้อบาวเป้สิออมกบ
<laughs> ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้ ออมกบใส่ผักอีเลิศจังแซ่บ
อ๋ออ๋อออมกบที่ผักอีเลิศบ่
เอามันยังกินหอมเหรอ
นี่เรียกว่าเป็นผักอีเลิศบ่อันนี้ผู้ด่าง
โอ้ยจะจะหาโต๊ะค่อยสอพี่ก้อย
บ่อันนี้ผู้ด่าง ก็ผู้ด่างมันเป็นไม้เลื้อย
อันนี้น้ำพดใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
น้ำพดใช่ไหมน้ำพุ
น้ำพุ
น้ำพุ
จากพระน้ำโพดนี่อยู่ทางเชียงใหม่เพราะว่ามันเป็นไอ้
บ่
น้ำพุน้ำร้อน
ครับ
ธรรมชาติเขาเอาไข่ลงไปหย่อนสุกเลยได้ป่ะเป๊ะ เอาเป๊ะฟังเอาไข่ลงไปหย่อน
บ่
สุกเลย มันน้ำพุธรรมชาติ
พี่ก้อยไม่ขึ้นไปไหม
ฮะ
ไม่ขึ้นไปดูไหมสระเขาไม่ให้ขึ้นบอก
อันนี้น้ำพุขึ้นไปได้มันก็เป็นสระน้ำ
ครับ
อืม ที่จะหาเห็ดออกเนาะ
มามาพี่น้องมาเบิ่งพี่ก้อยเพิ่นพาทัวร์ยามเช้า ที่ เจ้า นี่ยังเกาะแม่น้ำเจ้าพระยาเออใช่โรงแรมนด โรงแรมอีหยังเกาะนันอีหยังไหม
อนันตา
เอออนันตา
อนันตาริมแม่น้ำเจ้าพระยา นางบ่ได้ก็เป็นตาอยู่แต่เช้าเลยพี่น้อง
อ้าวคือมาอยู่ผู้ว่าแท้นี่แท้ไปเด้อ
ฮะ
<laughs>
นอนในพี่ให้น้องเบิ่งว่าความมันมันสบายเนาะ
บ่นะอยากพังหลามยามเช้าเอาเบิ่ง
ตี
ครับเอาไปไปอยู่มานั่นไหม นี่แหละครับ
เอามาล่ำมาติ
ครับด้านเนี่ยจากว่า นี่นี่พี่ก้อยก้อยพี่ก้อยอยู่พี่วิวมันดี เออ เดี๋ยวพานับก่อน เดี๋ยวนับก่อน one two three music
น้องก้อยคอยคอยคนจะมาเห็นใจ
ยาว
จะมีบ้างไหมเห็นใจหมอลำสักคนสุขเถิดหนาเนยตาหนูมาสักคนหมอลำคนจนดัดดนเที่ยวหาลำกินเป็นศิลปินน้องใหม่อยู่ในวงการฝากเสียงหวานๆขอพาแรงใจจากแฟนที่อุปถัมภ์คำชูให้อยู่คู่แฟนเสียงลำเสียงแคนหมอแคนหนูรักจากใจ ยิ้มให้ก้อยหน่อยบ่อยๆก็ได้คนดีผู้บ่าวหน้าเวทีมีแต่คนหล่อๆเสื้อดำก็ดีเสื้อแดงเสื้อขาวก็งามเสื้ออายคนงามงามไปหมดทุกคนถ้าหากปราณีแช่น้องได้ไหมหน้ามนหรือว่าบ่สนว่าน้องเป็นหมอลำเต้นกินลำกินอายเอ้ยอย่าว่าต่อยต่ำอาชีพหมอลำต่อยต่ำในสายตาเธอ
อู้มนหลายครับ
ครับ เอาพ่อหอมปากหอมคอแล้วว่าไปอยากอายฝรั่งเพิ่นฝรั่งสิว่าเฮ้ยนี่เป็นหยังตื่นแต่เช้ามาแล้วมาฮ้องเต้นยกๆแงกๆอยู่
ครับ <laughs> เอาคนอารมณ์ดีให้ให้ความสุขกับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายเด้
อยากเพิ่นว่าเป็นบ้าบ่พอปัวสนุกพี่น้อง
<laughs>
แต่ว่าก็ได้บรรยากาศดีค่ะช่วง
ไป แม่นครับ
เช้าๆจั่งซี้
บรรยากาศยามเช้าแหม เบิ่งใบพร้าวเนี่ยตีง
ก็บักพร้าวนี่เพิ่นบ่ได้ปลูกกินหน่วยดอกพี่น้องเพิ่นปลูกเอาใบมันซื่อๆแต่ว่าคันแม่นคันแม่นพ่อใหญ่อยู่บ้านเพิ่นสิมาเอาใบมันไปเฮ็ดกันกันฟอยล์เด้เนาะ
ห้อยๆอยู่ บ่ แม่นครับ
แต่ว่าอยู่อยู่ทางริมทะเลนี่เขาสิปลูกเอาความสวยความงามปลูกเอาความเป็นธรรมชาติซื่อๆอ่ะพี่น้องบัดนี้ก็สิพามากินข้าวอาหารเช้าเนาะ
สิไปกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ คุณแม่คือสิหรอพ่อแม่
เก้าโมงแล้วเดี๋ยวพี่เขาก็ลงมา
ครับ ไม่ขึ้นไปดูหนองอันอันนั้นไหม ไม่
ไปดูนะคะ
ไม่ขึ้นไปดูบอสซะนะ อยากขึ้นไปดูไหม ไปดูสระ อาบน้ำก่อน แล้วไปกินข้าวพี่น้องเอ้ยผมชื่อนะว่าฮิโนกิ
ลอยมาจากกินที่ญี่ปุ่นเอเชีย
ก็
แบกว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล วิ่งตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมันยากจริงเด้เจอแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญสลา ถือว่าเอาบุญสลาเอาพ่อหอมปากหอมคอ
ครับ
เบ้าเป้กับบ้าเหย่ากันนะเจ๊ ลองรำทำเพลงเนาะ
<laughs>
พี่น้อง
เอา มักฟังเพลงไหมนี่แหละพี่น้อง อีนังสะว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำของโรงแรมอนันตานะคะพี่น้อง
แมนนั่นแหละ ตรงข้ามกับหน้าหน้าห้องเขาเลยเนาะพี่ก้อง
ใช่ค่ะทางห้องก็จะเป็นข้างบน
นี่แหละ ดูนี่แหละ เคี้ยวอุ้มลุ่มอยู่พี่ก้อยอยากเล่นเด้อ
น้ำเขียวนั่นเปล่าเป้มันบ่ได้เขียวน้ำน้ำ
เอา
มันเขียวน้ำกระเบื้องเพราะเพิ่นปูกระเบื้องสีเขียวเปิดน้ำใส่มันก็เลยเขียวงาม
บ่ นอกจากลงไปว่ายน้ำจังเลย
เอาเจ้ากระบายทำไมเปล่าเป้
<laughs> ไม่ใช่ว่ายแบบนั้นว่าย
เอาตี
ว่ายแบบเราอยู่ใต้น้ำนะ
โอ้ยมือนี้ก็เต็งโตโกสุริโยบ้านป้าแถวบ้าเป้
แมนบออาจับเบิ่งดู
คือขากแต่นอกบ้านนี้
ใส่
พาดพี่น้องพุ่นนะ เบิ่งเด้อพุ่นนะเบิ่งรองเท้าพุ่นพุ่นนะ
ซื้อมาให้เมื่อวานเด้อพี่น้อง
ของใหม่ๆเลยติบ้าเป้
สองร้อยเด้อครับพี่น้อง
อิหยังละสองร้อย
นี่ครับโปรโมทซื้อต่อ
ซื้อสองร้อยซื้อมาสองร้อยดีอัน
<laughs>
อัน รองเท้าน่ะบ่บ้าเป้ซื้อมาสองร้อย
อ้ายเป็นคนธรรมดา เอ้าแซงมาร้องเพลงบ่
ห้องละเนาะ
บ่
ห้องแน่บ่าวเป้พอได้ เอฟ ซี มวนซื่นโฮเซลน้ำแน่ บ่าวเป้มากับนักร้องบ่าวเป้ก็ต้องร้องในตัว
แม่นบ่
แม่น
ฮ้องบ่เป็นแหม
เอาเอาเบิ่งจักก่อนเบิ่ง
ก่อนนี่หยัง บ่ จะให้ฮ้องติ
เอาห้องคู่กันก็ได้
ปล่อยน้ำใส่หน้าบ่
บ่ เลวตากับลีลาวดีก็ได้
โอ้ยฮ้องบ่เป็นเรื่องภาษาบ่เป็น
เอา ห้องว่าเป็นยังไงอันก็ยังอันนั้นเจ้าอยู่นี่อันก็
ข้อยอ่านในโทรศัพท์ข้อยฮ้องกับพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซ้อมเพลงอิหยังเลย
อาตีเอาเอาซ้อมมึงเอาลองมึง
บ่เป็น
อ้ายฮักเจ้าอีหลี
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีดาวดีน้องฮักอ้ายบ่
กะฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
น้องคนสั้นสูงเปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสาเลวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
บ่เป็นนะพอละพี่น้องเอ้ย มันผสมกันเฮาเป็นลูกสาวไร่สาวนาพี่น้องเอ้ยสิไปฮักลีดาวดีได้จังไดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปไปไปกินข้าว
สุก สุกตกน้ำทะนอกกันยังว่าให้ห้องเพลงซื่อๆคุณน่ะ โอ้มีการเต้นในเบื้องพร้อมเอาละพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอ
ไหนดนตรีมา
ไปบอเปียไปไปรีวิวร้านอาหารปะของร้านอาหารอะไปรีวิวอาหารเช้าปะ
วาลินวาโวกันนะพี่น้อง ฮะ ไป ที่ไหนตรงพวกนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ครับ เออพี่น้องตอนนี้พี่ก้อยเพิ่งก็เข้ามาที่ บอนทานข้าวตอนเช้าแล้วพี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าเด้อบาเปียเด้อ
ครับ เป็นอาหารเช้าพี่น้อง โอ้มีแต่ของแซ่บๆไหม ตามพี่ก้อยไปจ้ะพี่น้อง
เป็นมันฝรั่งทอดจ้า
มันฝรั่งทอดพี่น้องเลย มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยตอนนี้พี่ก้อยเอาจานไปตักอาหาร
อันนี้คืออย่างนี้บาเป้
จาน
อาหารว่างจ้า
บ่ บ่ฮู้จักเลย
Morning ค่ะ
Morning ครับ
ค่ะออมเล็ตที่ไหนคะ ด้านนอกใช่ไหมคะ
ปลา อะไรเนี่ยพี่ก้อย มีน้ำอะไรด้วย
อันนี้เป็นน้ำเป็นน้ำผลไม้หรือว่าเป็นสมูทตี้นะคะเป็นน้ำอ่าฝรั่ง น้ำบักสีดา
ครับ
แล้วก็อันนี้คือน้ำบักนัด
สับปะรด
อันนี้น้ำผลไม้รวม
ครับ
นะคะ อันนี้เป็นแอปเปิ้ลนะคะ
แอปเปิ้ล
แมนจ้ะ อันนี้เป็นน้ำส้มค่ะ
ครับ น่ากินมากเลย
น้ำส้มน้ำนางเอก
บอก
ทานเอง
ไปไปอ้าวแล้วก็ไปกินมานี่
ค่ะ
ตอนนี้จ้ะพี่น้องพี่ก้อยเพิ่นกะ อะไรเนี่ยพี่ก้อย
ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วก็
มีออมเล็ตเบคอนโอเบคอนไม่มีนะมีไส้กรอกเนาะ
ไส้กรอก
ใช่ค่ะ
น่ากินมากเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเป้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูคือกันพี่น้อง ว่าเป้มักกินเผ็ดๆหวานๆส้มๆนะ
โรงแรมเพิ่นมีข้าวเหนียวหมูปิ้งนำจักหน่อยจั่งไปเบิ่ง
แม่นครับ อ้าวมีอะไรด้วยนะ กาแฟ
อันนี้คือกาแฟค่ะ
ครับ
แล้วก็ของ
ของน้องอันนั้น
น้องนี่คือชาชาเนาะ
ใช่ซา เอาปิดคลิปแล้วจะกินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ
แต่คุณแม่ยังลงมาตำหลังอยู่พี่น้องจองโต๊ะไว้อยู่
ค่ะ เพราะว่าจัดไว้แล้วหกที่นั่งค่ะ
อ๋อ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องว่าสิพากันไปม่วนซื่นเฮฮาอยู่วันไหนแน่ก็ขอบคุณขอบคุณที่พี่น้องติดตามนะคะแล้วก็เป็นกำลังอกกำลังใจให้ทุกหม่องทุกบ่อนน้องก้อยกับน้องเป้ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องคือกันเด้อค่ะผู้สู้การสู้งาน ผู้กำลังสู้ผู้กำลังท้อแท้อยู่ก็อย่าท้อแท้เด้อค่ะต้องลุกขึ้นมาสู้ค่ะความสำเร็จอยู่กับขาเฮานั่นล่ะพี่น้อง <laughs> เอาหลายห่างเนาะพ้อกันคลิปหน้าจ้า
แม่นครับ เอาฝากไว้สำหรับนี้นะจ๊ะพี่น้องอยู่ดีมีแหงเบิดสุขุสุขคนเด้อสำบายดี